สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎ ราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ พระอาทิตย์ย้ายนะคะ ในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบหก มิถุนาหนึ่งเดือน ถึง สิบห้า มิถุนาขอโทษค่ะ ถึง สิบห้า มิถุนาประมาณ หนึ่ง เดือนด้วยกัน นะคะ ที่พระอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขที่ลัคนาพฤษภจะส่งผลอย่างไรค่ะ กับชาวกรกฎบ้างนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมเลยว่าจะทำนายตามหลักดวงดาว แล้วก็มีในเรื่องของไพ่ยิปซีด้วยค่ะ แล้วก็มีแหล่งพลังงานโชคลาภที่พระอาทิตย์ส่งผลด้วยนะคะ คลิปนี้ยังเป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไป แล้วก็อะไรที่มันเป็นการแนะนำจากดวงดาวจากไพ่นะคะ ในเรื่องของการป้องกันระมัดระวังปัญหาสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่เสียหายค่ะ เป็นแผนที่ชีวิตได้ แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินใหญ่ๆเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ กดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดราศีของคุณนะคะ ชาวกรกฎ นะคะ ชาวกรกฎเนี่ย ด้วยความที่ ดาวเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาภิมุข ซึ่งเป็นรองแค่มหาอุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาได้ตำแหน่งดี นะคะพระอาทิตย์โยกย้ายมาคราวนี้ได้ตำแหน่งดี และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนลาภะ อ่าอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นในเรือนนี้แน่นอนค่ะ ว่าส่วนใหญ่นะส้มต้องบอกว่าไม่ค่อยให้ผลไม่ดีหรอก ต้องบอกแบบนี้นะ โชคลาภวาสนา นะคะลาภผลการทำมาหากิน ลาภเนี่ยแบ่งเป็นในเรื่องของลาภที่เกิดจากการทำงานด้วยนะคะ โชคลาภการเงินที่เกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ทิปเทิบอะไรต่างๆนะคะแล้วก็โชคลาภที่เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้หมดเลย ได้หมดเพื่อนฝูงต่างๆช่วยเหลือ นะคะแล้วก็เรื่องขาดทุนเนี่ยค่อนข้างน้อยต้องบอกว่าทำอะไรก็ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าได้กำไรกำไรดี นะคะแล้วก็ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ มีความ กว้างขวางนะรู้จักคนเยอะมีฐานะดีขึ้นนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ ตั้งเป้าไว้ ตั้งเป้าหมายเอาไว้หลายๆอย่าง นะคะมีความร่ำรวยมีโชคลาภมีความสำเร็จ สมดังใจปรารถนาค่ะ นะคะประมาณนี้เลยนะแต่ในดวงคนที่มีโยกเกณฑ์ ที่ไม่ดีนะคะในดวงของคนที่มีโยกเกณฑ์ที่ไม่ดีสิ่งที่ต้องระวังคือความใจร้อน การที่ดูคนไม่ละเอียด อาจจะทำให้คุณโดนหลอกโดนโกงได้นะคะ ความโลภอะ เรือนลาภะเนี่ยคือความโลภได้นะ ถ้าแปลไปในอีกมุมหนึ่ง นะคะ ถ้าคุณเคยเสียรู้คนมาบ่อยๆ อย่าไปเสียรู้ใครเพิ่มนะ อย่าไป แบบเชื่อว่าคนเนี้ยจะเอาเงินเยอะๆมาให้คุณโดยไม่มีเหตุผลน่ะ หรือมันทำมาหากินง่ายเกินไป มาหุ้นกับเราเนี่ยแล้วได้เงินเยอะอะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อนะ อย่าใจร้อนนะคะ นะพระอาทิตย์เป็นดวงดาวแห่งความร้อนแรง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีสติใจเย็นนะคะ จะช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ได้นะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีขึ้นเอ่อ ไพ่แปดไม้เท้า สิ่งที่จะต้องระวังคือภาระทางด้านการเงินอะไรต่างๆเยอะ หรือแม้กระทั่ง คือคุณจะได้ คุณจะได้โชคลาภ จากคนที่ให้คุณเลี้ยงดูหรือเป็นภาระให้คุณ โดยเฉพาะ คุณอาจจะมีหนี้รถ อันนี้เดอะซันนะ คุณอาจจะมีหนี้รถ ที่ โอ้ กินเงินคุณทุกเดือนนะนะ ต้องไปใช้หนี้รถ ลูกๆหลานๆ เด็กๆ สัตว์เลี้ยง อย่างเงี้ย โอ้จะต้องเจียดตังไปให้เยอะ เดือนเดือนนึงอะนะคะ แต่รู้ไหมว่าเขากำลังจะให้โชคคุณนะคะ การที่คุณเปย์ให้เขามันไม่เสียหายนะ เพราะว่ารถเอ่ย ลูกๆหลานๆเอ่ย เขาก็ เขาก็เป็นอะไรที่แบบใสๆนะ ไม่ได้มาหวังอะไรจากเรา เราก็ต้องเลี้ยงเขาอะประมาณนี้นะคะ เออ เอาเขามาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดี มันอาจจะเป็นภาระที่คุณรู้สึกว่ามันเยอะ แต่ส้มจะบอกว่าเขาให้โชคคุณนะ เด็กหรือคนท้องให้โชค ทะเบียนรถให้โชคค่ะ บอกแบบนี้เลย เจิดจ้าเจิดจรัสมาก ในเรื่องของทุกเรื่อง มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ มีรถใหม่บ้านใหม่ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะ King of Swords เป้าหมายในเรื่องของการทำงานที่จะให้ประสบความสำเร็จไม่รู้ละคิดหวังอะไรไว้ ในเรื่องการทำงานทำธุรกิจสำเร็จ สำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่นิ่งๆ หรือสบายแล้วสำเร็จนะคะ ต้องทำ ต้องมี energy ในการทำนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณแย่ได้ คือเรื่องของการไม่ละเอียดรอบคอบ บางคนนี่อยากเอาเงินไปลงทุน ให้ได้เงินมาเพิ่มเติมแล้วรีบร้อน แล้วดูคนไม่ละเอียด อันนี้คือเจ็ดเหรียญหัวกลับ ความไม่ละเอียด การเอาเงินไปลงทุน อยากเอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ละเอียด คุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้นะคะ อย่าเชื่อใจใครเด็ดขาด คุณอาจจะเครียดได้เลย นะ อันนี้ก็คือเก็บเงินไว้ก่อน ไม่ต้องรีบ นิ่งๆ หากคุณมีเงินได้โชคลาภมา ได้เงินทองมา นะคะ King of Pentacles บอกว่าเก็บเงินไว้ก่อนเถอะ คุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภหรือได้เงินก้อน บางคนได้เงินมรดกอะไรก็ตาม นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อน เก็บค่ะ เก็บดีๆค่ะ นะ อย่าเพิ่งเอาไปลงทุนอะไรกับใครในช่วงนี้ อืม เก็บให้แน่นๆเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าจะมีการเก็บลงทุนเป็นทองนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไพ่ธาตุดิน เก็บเป็นทองค่ะ ดีที่สุด เออ เป็นทองคำแท่งอะ ทองรูปพรรณก็ได้ แล้วแต่นะ ความคุ้มนะชอบแบบไหนนะคะ เก็บแบบนี้ดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ อืม อ่ะ โอเค มาดูกันที่พลังงานนะคะ จากพระอาทิตย์เป็นพลังงานโชคลาภนะคะ มีพลังงานโชคลาภอะไรให้กับชาวกรกฎบ้างนะคะ สามใบ จากชาวธาตุไฟสองใบ ชาวเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟนะ ชาวเมษสิงห์ธนู จะเป็นผู้ชายผิวขาวร่างเล็ก ผู้ชายผิวขาวร่างเล็ก และผู้หญิงที่เจ้าระเบียบ แต่ไม่ได้ดุมากนะ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนชอบธรรมชาติ ประมาณนี้นะคะ เป็นคนไม่ไม่ไม่ไฮโซในเมืองจ๋าไม่ใช่นะ จะเป็นคนชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ พื้นบ้านพื้นถิ่นนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคุณแม่ คุณเป็นแฟน คุณแบบนี้นะ แล้วก็ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ อันนี้เป็นคนผิวขาวร่างเล็กเลยผอมๆเลย หุ่นปลิวลม ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล ผิวขาวร่างเล็ก อ่า ประมาณนี้ ลักษณะจะดื้อๆหน่อยนะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ที่จะนำในเรื่องของพลังงานโชคลาภมาให้ ส่วนใหญ่เป็นคนร่างเล็กเนาะ เออ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวสองสีนะ ประมาณนี้ อาจจะร่างเล็กก็ได้ หรืออวบก็ได้ แต่จะเป็นคนผิวสองสีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ที่ชมคลิปของส้มนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวกรกฎทุกคนนะคะ มีโชคลาภเนาะนะคะ แล้วก็มีความร่ำรวยนะคะ มีความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานต่างๆนะคะ อย่างที่ดวงขึ้นไพ่ขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ